ครูจะไปครูจะไปไม่ว่าที่ไหน เพราะครูอยากให้หนูได้รู้เล่นเรียน
เอาละ เด็กๆทุกคนครับ เราวาดรูปกบแล้วเรารู้จักกบตัวจริงๆไปแล้วเราระบายสีกบกันแล้วเราพับกบแล้วคราวนี้เนี่ย เราย้ายที่เรียนไปเรียนข้างนอกกันบ้างดีกว่า ครูมีอะไรข้างนอกไว้ให้เด็กๆค้นหา ตามหา แต่จะเป็นอะไรนั้นยังไม่บอกเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันโอเคไหม อ้าวออกมาเรียงข้างหน้ากันแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งไหนๆวันนี้เรารู้จักพี่กบเราพับกบแล้วออกไปข้างนอกเรากระโดดกบกันไปด้วยกระโดดแบบจำจำกันไปด้วยโอเคไหม โอเคนะเตรียมตัวนะเดี๋ยวเราเรียงแถวกันนะ
ห้องเรียนของเด็กๆไม่จำเป็นว่าต้องเป็นห้องเสมอไปครูติดล้อเลยจะชักชวนเด็กๆออกไปเรียนในที่กลางแจ้งซึ่งจะเป็นห้องเรียนที่ใหญ่มากเลยครับ
โอ้โหแล้วกระโดดไม้ถึงกระโดดไม้ถึงมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อย
แม่ กบนักเรียนตัวน้อยๆนะไม่เป็นไรหรอกครับคึกคักกันดีแต่กบครูติดล้อนี่ละสิจะโดดไหวไหมเนาะ
มาอีกมาอีกมาอีกไปตรงนู้นเลยมาอีกมาอีก มาอีกมาอีกโอ้โห โอ้โหกบแข็งแรง ครูมีกบสีแดง5ตัว กบสีเขียว4ตัว กบสีเหลือง3ตัว และกบสีชมพู1ตัว มันที่อยู่ตรงไหนกันบ้างครูอยากให้เด็กๆไปช่วยกันหาอ่ะมาหากันตรงนี้ก่อนว่าใครจะเจอกบอยู่ตรงไหนบ้าง
สารเล่นกอเอ๋ยกอกบเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นการเกี่ยวเนื่องกับวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับคือเราจะทำให้เขาทราบว่ากบเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนกินอะไรยังไงและยังต่อเนื่องกับเรื่องของคณิตศาสตร์เรื่องของการนับจำนวน และแน่นอนครับเรื่องการออกกำลังเพราะว่ากบมีการกระโดดนะครับเด็กก็จะได้ออกกำลังตรงนี้การกระโดดโลดเต้นการวาดการพับกระดาษทุกอย่างเนี่ยสัมพันธ์กันหมดนะครับเด็กๆน่าจะมีความสุขกับเรื่องนี้ครับ
เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ากบมันอยู่ตามแหล่งตรงไหนยังไง
มาโดด
เอาเจอแล้วหยิบมาเลยใครเจอกบแล้วหยิบมาเลยตรงนี้ก่อนลูกมาตรงนี้ก่อนนี่ก่อน
ให้สูงเท่ากบ มาโดดให้เท่านก
มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนไม่เอาไม่
บิน
เด็กๆไปหาตรงนู้นก่อนลูกไปหาตรงนู้นก่อน
โดด ให้สูง ให้เกินกว่าเครื่องบิน จำ
เด็กๆไปรอตรงนู้นก่อนไปรอตรงนู้นก่อน
จำ จำจำจำ
มารอตรงนี้ก่อน มายืนรอตรงนี้ก่อนแล้ว ยืนรอ มายืนรอตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ไม่มีไปหาตรงนู้นซิมีไหม ไปหาตรงนู้นเราหาไม่เจอไปหาตรงนู้นต่อเร็วเร็ว
มาโดด
ไปหาเลย
ให้สูงเท่ากบ
วาง เจอไหมตรงไหมตรงนี้เจอไหม
มาโดด
ไหนดูดิขอได้เจออะไรบ้างมาดูก่อนมาดูก่อนมานี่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 ก่อน
ให้เท่านก บิน โดด ให้สูงให้เกินกว่าเครื่องบิน จำ จำ
เราบอกแล้วว่ากบอยู่ตามที่ชื้นใช่ไหมอยู่เต็มริมบึงน้ำ
จำจำจำ
เจออีกไหมเจอแล้วใช่เราเจอสีเขียวอีกหนึ่งตัว ครบแล้วเราเจอครบแล้วมาแล้ว เป็นอันว่าพวกเราช่วยหากันจนได้กบมาครบเลยเก่งมากเลยเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย เราจะเจอตามที่เขาอยู่ตามแหล่งน้ำตามก้อนหินชื้นๆตามต้นไม้ใช่ไหมเราไปเจอตามพวกนี้ใช่ไหมเก่งมากเลยพวกเราเจอแล้วว่ากบเขาอยู่ที่ไหนเอาล่ะ บางไม่เป็นไรเราช่วยกันหาเพื่อนคนหนึ่งเจอเราเป็นทีมเดียวกัน
หาตรงนี้มันหยิบมาตรงนี้สองชิ้นเลยหยิบมาให้
อ๋อที่พื้นก็มีบางทีกบเขาอยู่ที่พื้นก็มีเป็นอันว่าเราก็รู้แล้วจริงๆด้วยนะว่ากบอยู่ที่ไหนกันบ้างเราถึงได้หาเขาเจอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนกันต่อกับเรื่องกบๆตอนนี้ครูให้เด็กๆไปพักก่อนดีกว่านะจะได้พักผ่อนกินข้าวกินขนมอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อโอเคไหม โอเค
ตู้จดหมายของครูนัท มีคุณแม่ฝากถามมาทาง Facebook กันนะครับซึ่งเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านถามผมมานะครับคือจะให้ลูกเรียนดนตรีอายุเท่าไหร่ดีนะครับถ้าเอาเหมาะสมเลยเนี่ยแนะนำว่าประมาณสัก 4-5 ขวบนะครับเพราะว่าการเรียนดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีจริงจังเนี่ยจำเป็นต้องมีการฝึกฝนการใช้เวลาในการเรียนซึ่งประมาณ1ชั่วโมงต่อครั้งเนี่ยหรือการอ่านโน้ตก็ตามเนี่ยมันต้องอาศัยวัยที่พอจะเหมาะสมอยู่ก็คือประมาณ 4-5 ขวบนะครับจะดีที่สุดถ้าเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยเด็กอาจจะไม่มีสมาธิหรือฝึกได้ไม่นานหรืออาจจะพานเบื่อไปเลยนะครับรอสักนิดหนึ่งรอสัก 4-5 ขวบนี่แหละครับแต่ก่อนหน้านั้นเราก็สามารถสนับสนุนส่งเสริมได้โดยการพาเขาไปดูเครื่องดนตรีพาเขาไปรู้จักไปลองกดไปลองเล่นดูตามที่ต่างๆนะครับเป็นการปูพื้นไว้ก่อนแล้วพอ 4-5 ขวบปุ๊บก็ลองให้เขาเรียนดนตรีที่เขาคิดว่าเขาชอบครับ เสียดายจริงๆที่เวลาหมดซะแล้วเลยอดรู้เลยว่าห้องเรียนธรรมชาติของครูนัทจะเป็นอย่างไรไม่เป็นไรครับสัปดาห์หน้าเรามาติดตามดูกันต่อว่าห้องเรียนธรรมชาติแห่งนี้จะสามารถทำให้เด็กๆได้เรียนรู้วิชาอะไรได้บ้างแต่รับรองได้เลยครับว่าสนุกแน่ๆพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับอบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ผลิตภัณฑ์สีตาม้า
ที่มอบสีสวยๆให้เด็กใช้กันวันนี้นะครับ
มันอยู่สูง ในน้ำไปนอกโลกแล้วในน้ำในมหาสมุทร ทะเล ที่ชายหาดมันอยู่ไกลนะที่นอกโลกไงมันไกล
ครูจะไปครูจะไปครูจะไปหา ครูจะไปครูจะไปแม้ว่าไกลไกลครูจะไปครูจะไปไม่ว่าที่ไหนเพราะครูอยากให้หนูได้รู้เล่นเรียน
มันอยู่สูง ในน้ำไปนอกโลกแล้วในน้ำในมหาสมุทร ทะเล ที่ชายหาดมันอยู่ไกลนะที่นอกโล
ครูจะไปครูจะไปครูจะไปหา ครูจะไปครูจะไปแม้ว่าไกลไกลครูจะไปครูจะไปไม่ว่าที่ไหน เพราะครูอยากให้หนูได้รู้เล่นเรียน ครูติดล้อลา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 ครูติดล้อลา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 ครูติดล้อลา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 มาสนุกกับครูติดล้อนะ